อยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Arsenal เราจะมาทำอีเวนต์ฮาโลวีนกัน ซึ่งทำได้ใกล้ถึง 3,000 แล้วซึ่ง 3,000 ก็จะมีเป็นอาวุธระยะประชิดที่มีค่อนข้างเท่เลยแหละ เป็นกระดูก ซึ่งวิธีเพิ่มแต้มก็คือเราต้องฆ่าไปเรื่อยๆจนกว่าเหรียญจะเพิ่มจนถึง 3,000 ประมาณนั้น
And go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget. But you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always, always
สวย ตอนนี้เราก็ได้แล้ว นี่ 3,000 เป๊ะเลยนี่ เดี๋ยวโชว์ให้ดู นี่ เป็นไง นี่ โอ้โห โอ้โห กระดูกมีเอฟเฟกต์อะไรกัน เหมือน เก็บหมด เก็บหมด แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ แค่เก็บหมดแค่นั้นแหละ คลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมบอกผมด้วย จะได้ทำอาร์เซนอล